สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็อยู่กับช่องกิติยาคนเลี้ยงวัวคือเก่าจ้ะ <coughs> วัวน้องครีม ปัง ปัง ไม่อยากคือให้บายวะเบอร์ดีคือบ่ค่อยให้บายหึเลยมีเขาบ่มีเขาบ่ อี <laughs> อีหยังนี่ อีหยังนี่ แม่โบดเล็มหญ้าอยู่ทางพุ่น กับน้องเบอร์ดี้ หันมาทางนี้กะ แม่ตาสวด <laughs> ชื่อตลกว่ะแม่ตาสวด ลูกชื่อปังปัง มันมีที่มาที่ไปของชื่อแต่ละตัว บรรยากาศช่วงใหม่กำลัง เล็มหญ้าดีๆ <coughs> ไปไล่งัวน้องคิมเข้าคอก ซอยน้องคิมกัน ไปลูกไปไปไป คำแล้วคำแล้ว ป้องแป้งป้องแป้งไปแล้วแม่ลูก โอ้ยวังหนึ่งไล่ตอนยากคักทั้งงัวนี่ทั้งอัน อันนี้ บ่ยอมไป ตัวนี้แล่นตัวนั้นก็แล่นไปนำไปลูกไปเฮ้ย ไป เส้นทางไปบ้านน้องคิม เอางัวเข้าคอกซอยน้องคิมพาพี่น้องไล่งัวซอย ไปไปไปอย่าแวะเด้อ อย่าแวะเด้อ หืมแม่กินนั่นนั่นเขาเจ้า เฮ้ยเฮ้ย มื้อนี้เราเอางัวเข้าค่ำอีหลีว่ะ หกโมงอะ เฮ้ยเฮ้ย <coughs> เบิ่งมันย่างแท้แหล่แท้แหล่แท้แหล่ <laughs> หมาหมาก็พอหมา ไปไป ปังปังเข็มไปแล้วเข็ม ปังปังเร็วๆ ฝนสิตกลงมาอีกแล้วเร็วๆเร็วๆ น้องคิมแล่นลัดบ่บ่ให้บ่ให้แวะเฮียนน่ะของเอ้ยกวน ว่าปังปังนี่แวะประจำมึงแน่มึงแน่มันมึงมันมึงคิมมันไปแล้วมันไปแล้ว มันจอบแล้วพี่น้องมันจอบแล้วมันสิเลี้ยว เลี้ยวของเฮียนเพิ่นนี่ไปเล่นน้ำดาวนิน นานนี่คิมจอบแล้วบ่เนี่ย เดี๋ยวมันก็แวะแกนั่นคือเก่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <coughs> ไป ไป อย่าแวะเด้อคิมจอบมึงไว้เหมือนแล้วไปซ่องหาไผเด้อนี่ คอดคอดนั่นนั่นนั่นกลัวแล้วนั่นคิม คิมคิมคิม มี ขนาดจอบมันอยู่ เบิ่งมันเบิ่งมันมี โอ้ยบ่มันมันสิอันออกมันสิเข้าประตูนี่กับแกนี่มันมันเคยเข้าไปเอาแตะแม่มันเข้าห้องก็ได้ จอบขนาดจอบอยู่เด้ มันกับเบิ่งมึงคือกัน มึงมาทันมันคือเขา พอพอไปได้นี่มันเงงเงงเลยว่ะมันดีดเลยอ่ะ ไปไปเขาคอกเขาคอก โอ้โอ้ เปิดไฟให้มันนำนะ ว่างหนึ่งอีคิมอีคิมจอบจอบมาให้อีปังปังเขาเฮียนเจ้ามันจอบสองทางเลยว่ะจอบบ่อยู่
โอ้ยเมื่อยซื่อ
อีคิมเลยไปแป๊บเดียวมันงอบมันดีดแล้ว